เอาละครับผมกลับมาอยู่กันในเกมเดิมนะครับใน Roblox Farm Tycoon Factory ในคลิปที่แล้วครับผมที่เราได้ทำฟาร์มไอ ที่เราเล่นในตัวฟาร์มไก่ เราสุดอยู่แค่ไอตัว 300 ใช่ไหม300 ล้าน ตัวไก่ตัว 300 ล้าน แต่ตอนนี้ผมซื้อ เรียกว่าครบไก่นี่ครบหมดทุกตัวแล้วนะ แล้วก็แต่ว่ายังเหลือ 3 ตัวหลังเนี่ยยังไม่ได้อัปเกรด เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวเราไล่อัปเกรดให้ครบเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ผมมีตังค์ ผมไปฟาร์มตังมาได้300-400 กว่า trillion ละ
ว้าว
ไป อัพไปให้หมดเลย ไก่ตัวหลังนี่ค่อนข้างเป็นระดับ trillion แล้วนะครับ เวลาอัพทีนึงก็ใช้ตังค์ มันมีหลายขั้นมากอะ อย่างตัวนี้มันเป็นสีทองแล้วอะมันเป็นโล่ทองแล้วอะ อันนี้ขนาดเป็นแค่1ดาวนะยังใช้ตังค์อัพเยอะมาก ไป ผมอาจจะยังไม่อัพครบทุกตัวนะ เพราะว่าเดี๋ยว เกมนี้มันไม่ได้มีแค่ให้เราเลี้ยงแค่ไก่อย่างเดียวมันมีอย่างอื่นด้วย เดี๋ยวพาไปดู อ๋อทำไมอัพไม่ได้อะอ๋อ ค้าง นี่อัพไป โอเค เดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับไก่ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้ก่อน เนี่ยครับผมถ้าเราเก็บตังค์ครบไอตัว ครบ62 trillion แล้วเราสามารถมาเปิดฟาร์มวัวได้ ไป62 trillion ใช้อีก62 trillion ไหนอะ โอ้ทำไมต้องรอด้วยเหรอ อ๋อต้องรออีก5นาทีเหรอเนี่ยถึงจะได้กด skip ไปเลยได้ไหม โอเค skip ไปเลย โอเค ได้วัวมาตัวแรกโอ้โห อ๋อได้เป็นขวดนม อ๋อตรงนี้ครับผมซื้อไอ้ตัวนี้ไว้แล้วนะ เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้เนี่ยมันเหมือนไอ้เนี่ยมันเป็น auto เนี่ยเราไม่ต้องเดินมาหยิบ ปกติเราจะต้องเดินมาหยิบของใส่ใช่ไหมแต่พอซื้อนั้นแล้วก็ มันจะเข้ามาที่รถให้เองผมตอนแรกผมคิดว่ากดซื้ออันนี้แล้วมันจะอันนี้นะ คิดว่ามันจะไปส่งรถมันจะไปให้เราเองนะแต่ไม่ใช่ เราก็ต้องมากดที่รถอยู่ดี แต่ก็โอเคครับสะดวกขึ้นแล้วก็ซื้อของวัวไปเลย100เพชร เปิดมาวัวตัวแรกได้55 billion ต่อวินาทีแล้วก็วัวตัวที่2 80 trillion จัดไป โอ้ย ตัวที่3นี่เป็นระดับ เป็นหน่วย AA แล้วนะผมไม่รู้หน่วยอะไรเนี่ยน่าจะเยอะกว่า trillion นี่หลาย ถัดจาก trillion เหรออันนี้ผมไม่แน่ใจเนี่ยเดี๋ยวลองเล่นไปดูก่อน เพราะว่าหน่วยเงินมันค่อนข้างเยอะละอันนี้มันระดับ trillion นี่ผมรู้สึกว่าจะเป็นล้านล้านแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองอัพไปดู อัพมาขั้นเลเวล20 3 trillion ต่อวินาที อันนี้มันได้เท่าไหร่ 4 trillion โอ้ แค่วัว2ตัวก็เยอะกว่าไก่ทั้งหมดนี้แล้วอะไก่ทั้งหมดนี้ได้400กว่าเองนะ491 billion เอง แต่อันนี้มันได้4 trillion เลยนะครับคุณผู้ชมได้เยอะมาก ตัวที่3นี่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ เพราะว่ามันไม่มีให้ซื้ออ่ะ มันมีสุดอยู่แค่วัวแต่เดี๋ยว ถ้าลองอัพไปทั้งหมดทุกอย่างเดี๋ยวมันอาจจะมีขึ้นมาก็ได้ เดี๋ยวเรายังไม่รู้ แต่วัวนี่ได้เงอะ ทุยได้เยอะจริงนะครับ ดูแป๊บเดียวนี่200กว่า trillion แล้วอะ วัวนี่คุ้มมาก ไปผมไล่อัพนี้ไปก่อนเลย อัพทีนึงก็ค่อนข้างแพงเหมือนกัน นี่ขนาดผมว่าผมฟาร์ม เงินมาค่อนข้างเยอะแล้วนะ ซื้อวัวแป๊บเดียวหมดเลย โอ้โห เดี๋ยวเราไปไล่อัพไก่ไอตัวข้างหลังๆให้หมดก่อนดีกว่า เพราะว่าไหนๆนี่ ไอวัวมันก็ ผลิตเงินให้เราได้ค่อนข้างเยอะละ ดู7 trillion ต่อวินาที ในคลิปที่แล้วอะคุณผู้ชม ผมเพิ่งรู้ว่ามันมีตรงนี้ นี่ของวัว อันนี้ของอะไร อันนี้ของวัว นี่ของไก่ มันมีให้อัพ stack ตรงนี้ด้วย โอ้โห ผมก็ลืมเข้ากดเข้ามาดู นี่อัพเป็นอะไรเนี่ย สายพานเหรอ นี่ เมื่อวาน เอ้ย เมื่อคลิปที่แล้วผมก็ลืม เข้ามาดูว่ามันมีให้อัพด้วย โอ้โห ได้เท่าไหร่ละ ดูแป๊บเดียวนะครับ เกือบ500 trillion แล้วอะค่อนข้างเร็วมาก เดี๋ยวเราไปอัพไก่ด้านหลังก่อนดีกว่า ให้ตันก่อน โอเค อึส yes โอเค ตัว obby เนี่ยคุณผู้ชมเล่นแค่ตัว epic ก็พอนะ สำหรับไอตัว obby เนี่ย ผมเล่นตัว Legendary ยังไงก็เล่นไม่ผ่าน ยากมากเลยผมเล่นไม่ผ่านอ่ะ อ้าว คุณผู้ชม หน่วยเงินเป็นหน่วย AG เรียบ เอ้ย AA เรียบร้อยครับผม น่าเป็นถัดจาก A ถัดจากหน่วย T มาแค่1หน่วย ขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะ อ๋อ เพราะว่าเราได้คูณ3มาไง เราได้คูณ3มาดูดิจากตอนแรกของวัวใช่ไหม ตอนแรกมันเป็นเท่าไหร่ 7 trillion ตอนนี้มัน 23 trillion ต่อวินาทีเลยอะ เงินเลยขึ้นเร็วมากดูดิ แป๊บเดียวดูดิ โอ้โห เงินขึ้นเร็วมาก ไปเดี๋ยวเราไปอัพวัวให้ตันก่อนดีกว่า อัพไปเลย ช่วงเวลา2นาทีเราต้องกอบโกยครับ โอเค โห แค่วัวตัวเดียวครับ 42 trillion ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไม่พอครับผม ตอนนี้ได้ตัวสุดท้ายโอ้ได้45อ๋อเป็นหลัก trillion ละไก่ เพิ่งจะเป็นหลัก trillion ก็คือตัวนี้ ตัว3ตัวสุดท้ายเอง แต่วัวมาถึงปุ๊บโอ้โห20 10กว่า trillion ตั้งแต่ตัวแรกเลย วัวถือว่าไวมาก ไป ส่งรถกันอีกรอบ แต่ผมอยากรู้มากเลยไอ้ตัวที่3นี่คืออะไรอ่ะ โซนที่3นี่คือของตัวฟาร์มอะไร ไปเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวก็รู้ครับ อัพต่อ ไม่พอ โอ้โห คุณผู้ชม คือเมื่อกี้ตอนที่ระหว่างที่ผมเล่น obby อยู่อ่ะ มันมีคนใช้อะไรไม่รู้ครับผม เป็นเหมือน คูณ3น่าจะได้กันทุกคนในเซิร์ฟนะ ขนาดไอเนี้ยมันยังคูณเลยอ่ะ มันยังคูณ3เลยเงินในเนี้ย ผมเลยได้มาเนี่ย100กว่า AA ภายในระยะเวลาแค่แป๊บเดียวเองอ่ะ ไม่รู้ว่ามันน่าจะคูณทุกคนนะ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนใช้ น่าจะได้ทุกคนในเซิร์ฟเลยอ่ะเมื่อกี้คูณ3ของใคร น่าจะเป็นเติมนะผมว่า นี่คืออะไรเอ่ย อือหือ โอเค โหพอได้คูณ3ปุ๊บวัวของเราเป็น100ไม่ใช่100 1.45 AA ต่อวินาที เยอะมาก โอเค เอาไป จะได้เงินเยอะๆ ไม่พอละ โอเค ไปดูกันว่ามันได้เท่าไหร่ละ โอเค AA ต่อ1 5 AA ต่อ1วิละ ได้ค่อนข้างเยอะ ไป ส่งรถไปก่อน โอเค สำหรับคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คุณผู้ชมนะ สำหรับRoblox Farm Factory Tycoon นะครับ หากท่านใดอยากดูต่อเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีคลิปหน้าแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นฟาร์มแกะแล้วนะ เดี๋ยวผมไปฟาร์มหลังไมค์ให้ได้ค่าเงินเยอะๆ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเริ่มที่ฟาร์มแกะกันว่ามันเป็นยังไง สำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ใต้ description นะครับ สามารถกดเข้าไปแล้วก็เข้ามาเล่นกันได้เลย สนุกดี สนุกดี เล่นเพลินดีนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ